วันนี้ซ้อมมีอีกเคสหนึ่งนะคะ มาเล่าให้ลูกค้าได้ฟังกันค่ะ ซึ่งเคสนี้ช่างบอกว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะคะ หลายๆท่านซอเข้าใจว่ามีปัญหาในเรื่องของการที่จะทิ้งวัตถุมงคลนะคะให้ทางร้านได้ทำซึ่งสำหรับเคสนี้เนี่ยเป็นเคสที่ลูกค้าไม่อยากทิ้งตะกรุดดอกนี้ไว้ให้ทางร้านเลย แค่ต้องการให้วัดบล็อกค่ะ โอ้โห อยากให้พูดเลยค่ะ นั่งรอไปก่อนเลยนะคะ 3-4 ชั่วโมง และ 4-5 ชั่วโมงในบางครั้งสำหรับในเคสนี้ลูกค้าเปิดบล็อกไว้นะคะ แล้วสั่งทำกรอบตะกรุดดอกนี้ค่ะ จากที่ช่างได้ขึ้นตัวกรอบดอกทองของอันนี้นะคะ ขึ้นมาเสร็จแล้วนะคะ ก็ลูกค้าก็เอาตะกรุดเนี่ยมาให้เราทำการเลี่ยมอัดอะคริลิกหน้าร้าน ความยากอยู่ตรงที่ว่าเมื่อกรอบทองถูกทำขึ้นมาเสร็จแล้ว ความพอดีของดอกตะกรุดเนี่ยจะต้องเลี่ยมให้ได้เท่ากับตัวของทองชิ้นนี้ ซึ่งมันจะยากกว่าการที่จะอัดอะคริลิกของตัวดอกนี้ไปเลย แล้วเอาทองมาเทียบทำนะคะ ดังนั้นช่างบอกว่า อะคริลิกของกรอบชิ้นนี้เนี่ยช่างทำมาอยู่ประมาณ 3 ชิ้น จนมาเสร็จเป็นชิ้นที่ 4 ที่ออกมาได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ ซึ่งรายละเอียดของกรอบทองที่เป็นดอกตะกรุดที่คุณพ่อให้ลูกค้าท่านนี้มานะคะ ซึ่งทรงคุณค่ามากๆ ซึ่งก็เป็นดอกที่ใหญ่มากๆ ใหญ่เท่าขนาดความยาวของฝ่ามือของซ้อเลยนะคะ เนื่องจากขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ และ detail ของดอกตะกรุดเนี่ยค่อนข้างมี ลายเชือกเส้นสายอยู่ด้านในอยู่แล้วนะคะ ทางร้านจึงแนะนำให้ลูกค้าเลือกเลี่ยมแบบธรรมดานะคะ แล้วก็ทำเป็นขอบแบบซาตินให้ดูสวยหรู แล้วเน้นถึงความหนานะคะของตัวห่วงทั้ง 3 จุดเบิ้ลทองลงไปนะคะ ให้ดูสวยงามทั้ง 3 จุด เพื่อรองรับการใช้งานนะคะ แล้วก็ balance ความยาวนะคะของเขาให้ได้เหมาะสมในระหว่างช่วงช่องไฟที่ห่างกันค่ะส่วนลวดลายที่ช่างได้ออกแบบนั้นก็ดูจากดอกตะกรุดนะคะ ที่เป็นภาพนะคะ ส่งไปให้เป็นหลัก สวยงามก็จะสวยแบบในสไตล์แบบคลาสสิกหรูดูดีเรียบๆง่ายๆ ดอกนี้นะคะ ยาวขนาดนี้เลยนะคะ 3 ห่วงใช้งบไปที่ประมาณ 30,000 กลางๆค่ะ งานให้พร้อมกับใบเปอร์เซ็นต์ทองนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้มั่นใจหนึ่งงานเลี่ยมทองคำแท้เปอร์เซ็นต์สูงกับห้างทองรักสิริคลองหลวง มั่นใจแล้วส่งมาใช้บริการกับเราค่ะ